มันแข็งอันนี้เนาะ แข็งแห้งอยู่ดอก
บุกบุก
บุกบุกบุกได้เจ้าน่ะแข็งช่ำ
แดงดินแดงวะ
แดงเนาะ บุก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  สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิร์สุขุสุคนมาพบมาพ่อกับเฮาอีกแล้วเนาะกับซ่องของแม่น้องเชอริน มาพบมาพ่อกันมื้อนี้ฮะพากันเฮ็ดหยังเอ้ยคิม
เฮ็ดสวน
คือเออคือคุดคือคุดอันขี้ดินแข็งแท้ พากันเฮ็ดหยังมื้อนี้ เฮ็ดสวนผักบ่
แม่น
อยู่อันนั้นบ่จะยับ
สวนผัก
ไก่บ่ โอ้นะ โอ้ขุดน้ำกันแล้ว
แก้อย่างป้า
มันแข็งวะเมื่อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอัน นานพักเนาะเฮ็ดสวนผักเพราะว่า อันเนื้อที่นี่มันว่างเนาะนี่นะอันนี้คืออันป้าเฮาปลูกเช้านี่เดี๋ยวเฮาก็สิมาปลูกเพิ่มอีกเนาะเพราะว่าที่มันยังอยู่ยังอยู่ตั้งนั้น
สอง
สองเนาะหนึ่งสอง แล้วก็สามตัวนั้น แข็งแห้ง ที่ดินแข็งเนาะ
ตัวเพื่อนวะ
ตรงเพื่อนเป็นของเพื่อนวะ เฮาสิมาปลูกผักไว้กินตอนเฮาลงเกี่ยวข้าวเนาะ พอดีเลยเฮา
เฮ็ดจบพักดิ
เออพอได้เฮ็ดสมผักกิน แล้วก็
อืมเขียนชื่อได้
ผักหอมผักบัวก็ไว้อัน ตำจงตำแจ่วเนาะยามไห้ยามหน้าเฮาบ่มี แนวอยู่แนวกินบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินกะ พอบ่ได้ซื้อเนาะ อันปลูกไว้ฮะเออคิมเบิ่งเนี่ย ตัวนั่นคือตัวที่เฮาปลูกก่อน
ปลูก ก่อน
เดี๋ยวมันนี่อ่ะเขาเอิ้นมาได้ให้มันแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้วแล้วก็ผักบุ้งเนาะผักบุ้งนานนั่น
คนไล่ล่ะ
มันมันเฒ่าแล้วเนาะมันแบบว่าแก่แล้วเฮาก็สิถอนออกแล้วก็แปลงนานมันแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็สิมาปลูกอันนี้ก่อนเฮาสิปลูกผักหยังเอ้ยคิมตัวนี้นะเฮามีในผักหยังปะ
ประกาศ ประกาศ
ในผักกาดเออเฮาก็สิปลูกผักกาดซองนานนี่เนาะอันนี้ป้าปลูกผักบุ้งกับผัก บัวแล้วก็ผักหอมเนาะมีสามสี่นาน เปิดปลูกเช้านี่นี่เฮาก็สิมาปลูกเพิ่มเนาะให้มันเต็ม
อืม
ให้มันเต็มอันนี้ ไปปลูกแข็งครับ
ขุดขุด
บุกบุก บุกบุก
เฮ้ย
ดินแข็งแห้งดีนี่เนาะ
ไม่กินท้ายมันมัน
อืมปลูกผักมันก็ งามอยู่เนาะได้ว่าสิบ่งามก็คือว่างามอยู่น่ะคือตอนนั้นก็งาม
ไม่ใช่คุยเรื่องมันหางาน
เออไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะผักอันยังผักปลูกอัน
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ <laughs> ผักออร์แกนิก <laughs> เพราะว่าเฮาปลูกเองเฮ็ดเองเฮาบ่ได้อันใส่ปุ๋ยด้วยเนาะ แต่ก็งามธรรมชาติก็กินได้ กินได้โดยที่บ่ต้องกังวลหยังเฮาใส่หยังเฮาใส่หยังปลาขี้พุ่นวะขี้พุ่น
คุณ
ใส่ขี้แว่เนาะ ใส่ขี้แว่ เลิกบ่เฮ้ยจังนี่
ว่า
ดีพักอันนั้นเลยแล้ว
โอ้ฮ้อนอ้าวมื้อนี้เนาะ ฮ้อนแดดมื้อนี้
แดดครับ
มื้อนี้แดดแห้งมื้อนี้
คุณแน่
ไปลูกไป
ฝากนางตาดำเพิ่นไว้พุ่นเนาะ
พูดพูดพูดสบายดีดูลูกอ่ะลง
ลุงเชื่อสบายดีอยู่ลูก
สบายดีนะ
มือสบายดีเพิ่นก่อน
สบายดี
สบายดีลูกสบายดีจ้ะ
สบายดีจ้า
ให้กำลังใจแม่มายืนให้กำลังใจแม่นี่
เพิ่นมาให้กำลังใจแม่เพิ่นเนาะ มาเฝ้าแม่เพิ่นคุดนานพัก
ให้กำลังใจเถอะ ปลูกผักไงลูก
ปลูกใส่อัน
หาร
เพื่อนป้าเนาะเพราะว่าป้า แม่ของอ้ายคอปเตอร์นะ เพื่อนเพิ่นหากะเฮ็ดได้หลังคา
เอาก่อนลากก่อน
ยังบ่ได้ต่อเติมหยังเลยเนาะเพราะว่า อันเพิ่นเบิดงบเพิ่นว่าแต่ก่อนพอของอ้ายคอปเตอร์เนี่ยไปหาเงินอยู่เมืองไทยพุ่นเนาะกรุงเทพพุ่น แต่วันนี้นั่นเพิ่นวันนี้เพิ่นป่วยเนาะเพิ่นก็เลยมารักษาอยู่บ้านเฮาแล้วก็ เพิ่นก็เลยบ่มีเงินเฮ็ดต่อแหละเพิ่นก็เลยได้ซำนี้สามปีเดียวเนาะ
ตลาดข้าวสิ
ได้แต่หลังคาสามปีนี่แหละก็เลยเฮาก็เลยมาปลูกผัก แต่ละอันนั้นแต่ละปีเฮาก็พอได้มาปลูกผักนี่แหละ สามเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะ โอ้ฮ้อนแท้เลย ไปพูดต่อมัวแต่เว้า
สิได้อยู่บ่ติ
แล้วละติมัวแต่เว้าป้าจนเช็ดแล้วเลย โอ้เดี๋ยวใช้ไอ้ที่มาเปลี่ยนนี่ แต่ขอไปจับกล้อง จะออกกำลังกายวะ
แห้งแน่เนาะแข็งครับ
แห้งแข็งแห้งเนาะพี่น้องแข็งนี่ดิ
ดินแห้ง
ยินแห้ง
อืม
แม่ตัวเอานั่นทุ่ม เจือเจือลงเหรอ
ออกไปงั้นลูก
เฮ้เขาก็แล้วได้แล้วนี่เนาะเขาก็คุดแล้วแล้ว ดินแข็งแห้งเนาะ
ตาเข้ามาลูก
ไม่หยาเขาก็ดึงหยาออกไป
เบื่อตา
ดินแห้งแข็ง
เข้ามาตาเข้ามา
ดินมันก็แห้งนี่ฮะขนาดเขาหดน้ำไปได้นี่ เขาหดน้ำแล้ว ดึงหยาเอาก่อนเดี๋ยวมันสี ใหญ่ไว้ก่อน
หนาตัวนี้ค่ะเด้อ
ขุดหนานั่นได้บ่ เอาเอานานเดียวกันก็ได้เนาะ แล้วเราจะเอากี่พุ่นมาใส่
ได้ตัวนั้นนี่เอาอีกนานนะ
อืม
เอานานพักวงนะ
อืมน่าจะเอานานพุ่งๆก็ได้
แปลกนานพักวง
เอาในมันนี่เอาในผัก
นายพักก่อน
ว่าได้บ่
ปลูก
อืมนายพักก่อนหน่อยเนาะ
ในประกาศ
นายผักกาด
ว่าน
ผักกาดไว้อัน สมพักเห็นเนาะไม่ใช่สมพัก
ขี้ดินแข็งซั่นติ
เอา ยิงแข้งนะ ซักมันเตะ
ตาตรงนั้นตรงนั้น
แล้ววานเลย
พอแล้วปะ มาได้ปะ
วานนั่นแหละทำให้เขาแหละ วานแล้วก็คุณโป๊กวะนี่
พ่อว่านี่นะ
ไอ้สีใส่เบิด
ดิ
ใส่เบิดก็อยังไปใส่น้ำนี่เพิ่มใส่น้ำผักกาดใส่น้ำผักบุ้ง
ไว้ใส่น้ำใช่ไหม ในผักเนาะ แต่ก็เอามันออกเบิดจะบ่เคย โอ้ทำสิกินฮะ
ขี่ได้ ขี่ได้
พี่วะ
พี่มันจะได้กินได้
เออ นานเดียวอิ่มมัดอันปีได้ปะ
กินไรมันหน่อยวะ
น้อย
เอาไว้ให้ช่วงน้ำให้จัง
ผูกไว้ลายก็ไปขายน้ำเนาะเพราะว่าอันช่วงเฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังนี่ก็
ผักแพงวะ
อันพักแพงคันว่าเฮามีเรือกินก็เฮาก็เอาไปขายน้ำเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยมีตลาดนัดเนาะวันทุกวันหยังก็เอาที่มาวันอังคาร
วันอังคารวัน
กับ
การวัดพหัส
พฤหัส
วันอังคารกับวันพฤหัสเนาะ ก็คันว่ามันหลายมันเดือกินแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องน้ำบ้านเฮาป้าลุงก็เอาไปขาย พ่อเนาะเฮ้ยเนาะยามที
แล้ว
เอาไว้เอาไว้บ้านใส่ร้านนานั่นพ่อ
อืมทำสิกิน
อืม กันสิกิน นานปักไง ผู้นั่นนั่นกะ ตัวนี้คือซีเมนต์ผักบ้งตัวนี้เนาะไอ้เนาะปะ
บ้ง
อืมผักบ้งอันนั้นผักบัวตัวนั้นเนาะแล้วก็อันนี้ผักหอม
บง
ขี้ฝุ่นด้วยเนาะอันนี้ขี้ ขี้งัว ปุ๋ยปุ๋ยเฮาก็คือขี้งัว
ปุ๋ยคอก
ธรรมชาติ ปุ๋ยคอก มันไม่ได้แม่นนั่นเนาะ ผักปลอดสารพิษ <laughs> ใช่ไหมนี่เพียงผิดหลายจ้ะ
ว้าวว้าว
ผักปลอดสารพิษ เฮ้ยอย่าไปเด้อครีม
มาใส่น้ำนี่น้ำเด้อ
โอ้ยขี้ฝุ่นมักหลาย
อ่าไหน
อืมอืม
ถุงมือเขาไม่ได้เอามาเนาะมาจับด้วยค่ะแต่มันไม่ได้เปียกหรอกมันแห้งเลย
ล่างมันก็ได้
อืม ขี้งัวแห้งแล้ว เอ้ย ตัวนี้ตัวนี้เขาใส่ขี้แบ่ตัวนี้เนาะ ขี้แบ่เป็นมิดๆเลย นี่เขาใส่ขี้งัวตัวนี้
ตัวนี้ใช้ขี้งัว อืม
มันปุ๋ยเคมีวะ
เป็นปุ๋ยเคมีเลย ปุ๋ยเคยังสิปะ ปุ๋ยธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติ
เอาบุกินเคมี
ทำกินธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นานเดียวเบิดได้ป่ะนี่
นานเดียวไว้เอานี่เอาไว้จงใช้นานผักบุ้งนั่นเนาะ นานนานนั่นเฮามูมีขี้พุ่นเนาะขี้พุ่นเฮาเบิดเด้ แล้วเฮาจะมืออื่นเฮาจะมาปลูกเพิ่มก็ได้ตัวนี้ แล้วเฮามาแปลงผักบุ้งตัวนี้ออกก่อน
ไอ้เนี่ยเอาเจ้าต่างของไอ้น้องนึง หลานเอออันนี้นี่ตาบวง
ละลาย
นี่คือ อันปลูกผักสูตรของเฮานี่เนาะปลูกแต่ละเทื่อก็แบบนี้เนาะแต่บ่ฮู้ว่า ทางพ่อแม่พี่น้องนี่ปลูกแนวใดเนาะ เฮาก็ปลูกแบบนี้ตลอดเนาะแบบว่า
สูตรไปสูตรมันแล้ว
เออสูตรไผสูตรมัน อุ้ยไผถือไผพิษนะเนาะ
จุดไฟสุดมัน
สูตรไผสูตรมัน
กดน้ำบัดนี้
น่ะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งบ่เฮ้ย อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ง่ายละ
ว่าอาทิตย์หนึ่งออก
ตักเอาเออ
เด้อ
เนี่ยลูกตากะ ปิดกระป๋องอยู่
เดี๋ยวสิรถครั้งนั้นทำเนาะ
ตักเลยตักเลยไม่พอเออตักเลยเด้อ
ฮ้อนเนาะแดดมานี่แดดแห้ง เออ มัวแต่อันถ่ายรถมือเด้อมือกล้องข่อย
เติมน้ำดิ
ตกขี้ตมแห้งแน่เนาะ อ่ะ
กุ๊กกุ๊ก
เครื่องทางไหนกะ ทางไหนกะ ดินของเครื่องอยู่ลูกสาวกะ
จุ๊กจุ๊ก
เออจุ๊บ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 
จุ๊กจุ๊ก
พอนะปะ
จ้า
ไปไอ้ขี้มากับไปลกผักบุ้งนะนั่นเนาะนะนี่แล้วเรียบร้อยเว้ยพี่น้อง
นี่
นี่ก็ถ่ารอเพิ่นแตกงอกเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งผู้ใดเนาะ บางทีก็ไวกว่าอาทิตย์หนึ่ง นะ
อ่ะเฮียน่าไปนะ
ก็สิมาต่อนานนานนี่
เป็นหนอง
บุก
บ่งป้าเจ้าเด็ดเอาเนี่ยไหมวะ
อะไรก็ได้
นี่เขาก็สิมาแปลงอันนี้อันนี้เขากินหลายรอบแล้วนี่เนาะ เอาไว้มีแต่ส่วนลายเอ้ยครีมได้กินอันนี้พัดผักบุ้งบ่ครีม
นี่เลย
ต้มใส่มีนะเพิ่นนะ
ต้มซิมี่
มานั่นแต่เก่าเพิ่นมาแต่โรงเรียนเพิ่นก็ พอได้อันนี้เนาะเอออาหารเพิ่นได้ ผัดผักบุ้งแล้วก็ ต้มใส่มีเพิ่นต้มใส่มาม่าเพิ่นเนาะ
เอาเด้อ
มาแต่โรงเรียนก็ได้มีแนวกิน นี่มันเฒ่าเพิ่นแล้วเฮาก็เลยสิ โละออกแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ ถิ่มอยู่นอกเพราะว่าเฮ้ยอันนี้นะมันงัวกินบ่ ว่าให้งัวกินซะ หมองนี่คือสิอ่อนอยู่หมองนี่มันเป็นดินเก่าเฮาปลูกอะเนาะ
ปลูก ตัวนี้
แต่เก่าเฮาสิปลูกแต่บริเวณนี้เนาะ มื้อนี้เฮาก็เลยปลูกอันขยายที่ไปทางนั้นพร้อม พออันว่าเถื่อได้ขาย พอได้เงินซื้อน้ำอันหวานกินตอนเกี่ยวข้าวไปจัก
ตัวไหนมีคนเอาน้ำบานมาให้กินจักว่า
น้ำหวานยังไง
เอาเก็บไว้มาเห็ดผักหนาผักเมื่อมีคนไปซื้อกาแฟมากิน
โอ้
ซื้อกินเองก็ของมันนะ
โอ้ย มูดึงดิน
มีบาน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขุดบัด
พูดได้แม่ตู่ <laughs> ลงมือได้แม่เจ้าอ่ะนี่
ไม่ต้องใส่ลงมือกับคนนี้อ่อนอยู่อะ
ใส่แล้วสิ
เออเนาะ
พ่อลงกี่
อ่อนตัวนี้
โอ้ยแต่นี่ก็พูดแน่นอนละ
อืมใส่ลายเดี๋ยวมันเข้มเนาะ
เกมที่แรกคนไทยนะ
อืม
หมดแล้วยันว่ามันพวกหลังพักกันแล้ว
ใส่ฝุ่นลายมันเข้ม ใส่เสียมซื่อนะ
ดีได้แล้ว
อยู่ผู้เสา
นี่ผักหอมนะเออจิ้มเบิ่งน่ะ
หอม
อืม
กำลังออก
ตอนนี้ผักหอมหากำลังออกเนาะหาปลูกกันประมาณอาทิตย์ก่อนเลย
แต่จะปลูกไหม
เสื้อก็ได้
ตัวไหนขอยตกเรือนนี่
พักเห็ดอีกไหมลูก
เออ
ตักเห็ดบองลูกตักเห็ดบองลูกล่ะตักเห็ดบองลูก อืมตักเห็ดบองลูกเลย
นี่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นผักกาดมาเลยเนาะตัวนี้ไม่ได้เอาผักบงคือเก่าได้เพราะผักบงเขาปลูกตอนนั้นละ
ไม่ไปอาบน้ำเอาเด้อจะไปจับเด้อ
ปลูกมะเช้านี่เด้ปลูก
ผักบงปลูกเต้านี่
นิดนึง
ล้างลูก
อืม
ไม่ได้เบอร์ของเราเนี่ย
ว้าว อ่อนแน่นอนตัวนี้
อ่อนแล้วตัวนี้ของแนวนานเก่าเนาะ ตัวนี้ก็สิซุ่มๆเนี่ย
ตักใส่เออนี่ตักใส่
อืม <laughs> เอาอันว่า
ตัดขาเทือนแล้ว
เพื่อนเรา <laughs> คุดเชิญคุดคานเฮือนเรา พอดีเป็นบ่อนปลูกผักเลยนะเฮือนน่ะนะบ่ได้มาอยู่ดอกเตย บอกให้พ่อเศร้าไว้ๆเด้อ เป็นพญาติพะเยานะ
บ่ได้เฮ็ดเลือดต่อ
พอได้เฮ็ดเฮือนงามต่อนะฮะ สามปีแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะพอเพิ่นป่วยหมูมีคนหาอะไรบัดนี้รถ โจะไปเลย โอ้ยมันดึงดิ
อย่าไปซื้อ
มาผักกาดอันเก่า
ได้พักหลาย
ซอยแล้ว
เนาะพันธุ์เดียวกันกับเฮาปลูกที่นี่เนาะ
แล้วจะได้พักปลูกเนาะ
ยังจะ
พักหลายพักหลายแล้วมีพันชมเถอะ
โอ้
เออ
ทางนั้นกะ
เอาว่าแล้วจะอาบน้ำมาเด้อบ่
มาได้บ่เลยน่ะมันกะ นะฮะ ไม่ว่าบ่ออกเนาะมันกะ
งาน
อืมเผื่อไว้ เฮ็ดที่ที่ไว้ก่อน
ที่ได้มาในห้องกันบ้านเอาที่
ที่ปะ
ตัวบ้านนี่
ที่ตัววานบ่ออกปานไหนเว้ากับผูกที่ที่ไว้
นี่พักก้นล่านะ
ทั้งนั้นที่ทั้งนี้ห่างหมด พอปะพออยู่
เบิด
เราเอาแล้วนะพักเสียบเออ
บ่เป็นหยังบ่เอาอย่างบ่
โคตรน้ำอ่ะ
จะพุ่นนะปะ
นี่จะเปลี่ยนปลูกผักอยู่เลย ถ้าบัวน้องไอ้ลูก
ผักกินเองเนาะ บางที่ช่วงนี้เฮาไปซื้ออยู่ตลาดก็แพงแพงผักเนาะ
ก็เลยปลูกกินเองเลย
ปลูกกินเองเลย
เดี๋ยวพักเติมปีก็ไม่ใช่เลย
ยังยังผักยังเงยเฮาบ่ได้บ่ ยังผักชีบ่ผักชีได้เนาะแต่ว่าแก่แล้วผักชี
โอเค ผักมันก็มีไปเลย
ปลูกแบบง่ายๆนะ ง่ายๆรวบรัดเลยเฮาเฮ็ดบ่ได้ยาก เออยังผักเสริมรวมเนาะผักหอมรวมนะผักอันผักหอมลาบเนาะผักเอิญเนาะ
อืมผักเสริมรวม
แล้วแต่แล้วทั้งเบี้ยงและอื่นผักหอมลาบเสริมเลย
เออลูกให้ห่วงจะได้ค่ะ
เดี๋ยวเฮาสิมาให้เบิ่งว่ามันสิออกเบิดหรือบ่เนาะอันว่าที่เฮาว่านี่ บางทีก็ส่วนหลายส่วนหลายเฮาปลูกมันบ่ค่อยออกเบิดปานใดเนาะในมันอยากแมงก็มี มันอยากอันนั่นนะ
เอาวันจะน่าเอา เอาไปแม่แม่สกัดที่ว่า
อืมในในผักกาดซื้อเนาะเฮาบ่ได้ซื้อเอา
ตัดเอาเอา
เฮาก็ถ่ายมันแก่สิเดี๋ยวเนาะแล้วเฮาก็ไปอัน เอาไปเอาแนวมัน ไป มันเปื่อยน้ำบ่ปะ
เปื่อยขี้พุ่นนั่นแหละบางช่วง
โอ้ยใส่ขี้พุ่นหลายเพราะไปจักใส่กินนี่เนาะ มันเค็ม
ขี้พุ่นละ
งามเลยเนาะเนี่ย ใส่แจ่วใส่แจ่วน้ำไม่ต้ม
ป้าลูกละ
นี่ตัวนี้แก้ได้ตัวนี้ อันนี้เฮาไว้แนวมันอันนี้มันบอก
นั่ง
แบบในได้ป่ะ
ไว้เอาในมันอันนี้นะ
แนวได้ป่ะ
อืมไว้แนวมันนี่ตัวนี้ก็ไว้แนวมัน นี่ก็ไว้แนวมันนี่ก็ บัว พอได้กินเนาะพอไม่ได้ซื้อเฮากะเดี๋ยวก็ถามว่าล้อ พวกนี้เนาะนี่พวกเขาปลูกใหม่นี่หลายนานเติบนี่นะ นี่ ประมาณสักนานนี่หานานนานที่หกตัวนั่นเนาะเฮาสิขุดดินไว้ก่อน เฮาสิขุดดินไว้ก่อนเพราะว่า ขี้ฝุ่นกับในพักเฮาเบิดเนาะเดี๋ยวเฮาไปซื้อในพักมาหว่านกับเอาขี้ฝุ่นมาใส่ <laughs> ผู้ที่ให้คักคุณนี่ นั่งเอิ่มเตื้อมอยู่นี่ นั่งดินของเครื่องเซยไอ้เนี่ย มึงดู <laughs> เป็นไรนี่เบิ่งฮะ
อันหนามาให้เบิ่งแน่สิ
ว้าย ระหว่างแม่ปลูกผักลูกกับปลูกผักคือกันบ่นี่
ลูกก็เป็นแบบนี้สิดอก
ลูกแห้งเป็ดแห้งดู
หนึ่งให้ปลูก
ลูกแห้งนักกว่าแม่อีกเนาะ บ่ลูกขายดีว่าเจ้าขายยังน่ะ
น้ำมันเย็นทำไม
<laughs> ขายน้ำมันเย็นนี่แม่ว่าแม่คืออันห้อนแท้ อยากกินเย็นๆเด้มาขอแน่ขอสั่งแน่จักถ้วย ว้าแข่งขาเพิ่น แข่งขาเพิ่น แข่งขาเพิ่นเจ้ากระดิ่งน้ำอัน น้องบ่อนี่ดินของเครื่องพูดถ้วยเนาะน่ะ ม่วนบ่ลูก หืม โอ้ยกันเด้อดิน เดี๋ยวตาเพิ่นเนาะดินกับน้อง อืมขี้ดินได้ดูเลยเมื่ออาบน้ำเด้อ ม่วนนะเพิ่นมักนะดินแบบนี้เนาะไปไปเฮาก็สิมาขุดนานนี่ก่อนนะดินทาแม่ได้อลูก มาขุดนานนี่ให้มันแล้วก่อนว้าวถือหัวนะ เฮาก็สิมาขุดนานนี่ไว้ก่อนเนาะ แต่เฮาสิเอาหยังมาปลูกเอาผักหยังมาปลูกละ
เราจะได้พักรวม
เออเพิ่นจะได้ผักหอมละ ผักหอมรวมเนาะว่านเฮาเอิ้น พอได้กินอยู่
น้ำดู
นะนี่เลย นะ
แข็งแข็งดิ
แข็งแข็งตัวนี้
เสียงมัน
มันเป็นดินแห่ว่ามันเป็น
เอ้ยครีมนะยังหนุ่มยังน้อย ต้องมาคุดแข็งๆเลยดิ ยังหนุ่มยังน้อยนะมีแห้งนะ อ้าวให้กันเลยไว้ทางไหน
พวกแกมาพี่ดู อันนี้มันนะป้าบอกให้เจ้าหนึ่งอ่ะ
ดิน้ำกันก็ให้กันบ่ลูกอะนะโอ้ย เพิ่นบ่ถือกันก็ให้เพิ่น
ญาติของ
กันบ่เห็นกันก็ให้หากัน
เห็นกันก็ตีกัน
มาเห็นกันก็ตีกัน เห็นกันเลย
อ่ะมาแล้วแม่เบียร์ เอาเนี่ย นี่เรามาตั้งพี่อะไรของอะไร เอาลงเออ
แข็งแข็งจนเจ็บสวง
ปิ้งไป
แข็งแห้งเลย
โอเคแล้ว มีผักบัวมาโบที่ผักบัวนานเดียว
อ๋อผักบัวมีแต่เด้เขาก็เปลี่ยนผักอื่นเนาะจะได้มีหลายอย่าง
ไม่ว่ามีนานเดียว
หรือว่ามีอย่างแล้วมีอย่างกิน
มันครบดิ
ไม่ ไอ้ว่าแล่นมาสวนนี่มันครบเลยนะ
ครบทุกอย่าง
บ่ต้องเออบ่ต้องไปบ่อนอื่นเลยนะ
มาบนเดียวครบบนเลย
มาบ่อนเดียวครบไปเลย โอ้ โอเค มื้ออื่นให้เจ้าหาผักหอมรวมเด้อมาเด้อมาปลูกเด้อ ผักหอมรวมผักหอมลาดเนาะ
อ๋อ
ตายไม่ได้
นั้นไว้ แกงไว้ เรือมองงั้นไว้ให้เด็กน้อยดิน <laughs> บ่บ่ขุดดอกเอาไว้ให้เด็กน้อยดินอ่ะนะ นี่ก็ลายเลย
ว่าให้สาวเซอร์เพิ่นขายเครื่อง
เออไว้ให้สาวเชื่อเป็นขายเครื่อง ขายเครื่องนี่ <laughs> นั่งขายเครื่องอยู่น่ะ คือสิขายดีถามอยู่เมื่อกี้ ขายดีวะเถอะ
ไปซื้อน้ำเพิ่นกัน
อืมไปซื้อน้ำเพิ่นเลย เอ้ยขายผักขายหญ้าเลยน่ะ
ทั้งนี้คุณท่านนั่นขายดิ
ทางนั้นพุทธทางนี้ขายเลย
เฮ้ย
เชื่อ
ชื่อแน่
ขายไอ้คลิปนี่
พักอ่ะ อ่ะพักนี่อ่ะขายอ่ะ
โอ้ย่างสั่นเอาปูเอาปูไปเลย
อ่ะพักขายพักเอ้ยชี้นะ
ขายผักขายผัก
ตักที่ถ้วยได้ใช่ไหม
โห มาเฮ้มา
อ้า
ไอ้ต้า อืม อื
อืมมันเบิด
ม
โอ้ยเนาะ เมื่อหาอันซักเลยเจ้าเมื่ออาบน้ำอาบในเด้อ โอ้ย
มันเบิดโตเพิ่นน่ะ
เพิ่นกะฮ้อนเนาะเนี่ยตัวเปียกเปียกไปเลยเพื่ออะไรไข้ย่อย
คือสีม่วน
อืม ไปยังนะ สิรกพักป้าว่าเราสิหายหัวคนเฮ้ย
หาเด็ดพักอะ
โอ้ยอย่าได้อย่าดึงลูกอย่าดึงของป้านะ อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เอาไปนั่งขายของคือเก่าผัวคิม
ไปได้ไปได้
ไปไป ไปขายไป
อืมไปขายไปขายน้ำครีมผูไปลูก มันเป็นยังป้าอันเปื่อยบ่ ยันหดน้ำลายไปจัก เนี่ยหดน้ำลายหด <laughs>
ว่ามันเข้มจริงวะ
นี่เนาะนานนี่นี่เขากินน้ำบ่ทัน หลายอยู่เนาะงามอยู่ อันโทรหายให้แม่ค้าเพิ่นมาเอาไปขายอยู่ เพราะว่าแม่ค้าน้ำบ้านเฮานี่เพิ่นรับซื้ออยู่เนาะเพิ่นมาซื้อนี่ก็ได้อยู่ประมาณสิบปลายพันเลยเนาะเตอะ เออพอได้ค่านม พอได้ค่านมให้ลูกชายเพิ่น โอเคเนาะเฮาก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ปลูกผักสองสองนาน กับ ขุดนานไว้อีกนานหนึ่งมันยังบ่มีในผักเนาะ มื้ออื่นเฮาสิมาซ้ำเพิ่น เฮาก็แล้วเท่านี้ ผู้มื้อนี้แดดมื้อนี้เนาะแดดแห้งเลย กะทงไห้ทงนา เขียวอุ้มทุ่ม เออ แดดแดดมื้อนี้ ค่ำเลยแล้วนี่เนาะประมาณ สี่โมงแหละ หักค่ำอันนั้นหักยังแดดอยู่แดดยังจ้าอยู่ โอเคเนาะเฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่แหละเพราะว่า เฮาสิมาถ่ายเบิ่ง การปลูกผักปลูกหญ้าของเฮาเนาะ ไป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 ลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่ไปไปอาบน้ำให้หมาน้อยก่อนมื้อนี้ดินขี้ดินนะ เอ้ย ดินของเครื่องจนว่า อันนั้น เปื้อเปื้อนมาเราดินขี้ดินมักคือยังนี่ดินขี้ดินนี่
ของมากว่ะ
ของมักเพิ่น ไปลูกบ๊ายบายลูกใช่
บายบาย
บ๊ายบาย
เอาแน่แน่เพิ่นไปป้านะพูดพูดพูด
หรือ
บาย
ทูเอ้ยบ๊ายบายเนี่ยสบายดีนะเด้อ
เอามาให้เลย
มึงแน่กระป๋องนะอุ้ยมีแต่ขี้ดินป้าเอ้ยสบายดีอยู่ลูก
บอกแม่เลย
ป้าป้าป้ามาอาบน้ำป้าไปบ่ไปอาบน้ำแล้วบ่ไปไปห้อนเอ้าซ้ำเนาะไปพาน้องมาอาบน้ำไป เอาพี่มาลาแม่พี่น้องเลยมา
โดโดสบายดีด้วยอ่ะมามามาป้าจะบอกมาเนี่ย
สบายดีอยู่ลูก <laughs> หมดคืออยู่
อ่ะหนูมือสบายดี
สบายดีแม่พี่น้องเนาะโอเค
จ้ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องจ้ะลาไปซ้ำนี่เด้อจ้ะ
จ้ะเด้อ โดยจ้ะอันนี้คือแม่ของไอ้คอปเตอร์เนาะเป็นเอื้อยคนที่สองของสลัดเนาะนี่
เอา
คนนี้ก็คือ ป้าคนที่หนึ่งอันนี้เนาะ สบายดีป้า
สบายดี
โดยอันนี้คือป้าของแม่แม่ของเออคิมแม่ของเออคิมอันนี้คือเออแม่ของน้องคิมตัวนี้นะ ตัวนี้ <laughs> ป้าคนนี้นะป้าขอโทษขออภัย <laughs> ก็ถือว่าเจ้าไม่ได้ยินซะเนาะเออคันป้าป้าตัวนี้ว่าได้กับป้าคนนี้นะคือแม่โดยสบายดี คือแม่ของไอ้คอปเตอร์กับไอ้เดลต้านี่เนาะก็คืออันสารัดนี่มีเอื้อยสองคนเนาะคนนี้คือคนกกแล้วก็คนสองคือคนนี้แล้วก็คนนี้ก็เป็นคนที่สามเป็นสารัดเนาะเออคีมบ๊ายบายลูกสบายดี เออสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับลาไปซ้ำนี่เนาะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ